สวัสดีครับมาเจอช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับ คลิปนี้ครับเป็นคลิปที่ทุกคนอยากรู้นะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันครับ สมัยที่เราเริ่มทำ YouTube ครับ อยากรู้ว่าเปิดรายได้ YouTube ครั้งแรกได้เงินกี่บาทครับ อือหืออันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราอยากรู้มากตอนที่เราเริ่มทำ YouTube นะย้อนกลับไปประมาณสัก ก่อนโควิดนะครับ เราเริ่มทำ YouTube นะช่องเราก็คือหลักๆ เน้นการไปเที่ยว เนาะเราถึงชื่อว่า Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยนะครับ ตอนแรกๆเราก็เน้นไปเที่ยวต่างประเทศนะเนาะแต่เนื่องจากโควิดทำให้เราไม่สามารถไปได้เนาะ เราปรับกลยุทธ์ในการทำช่องเนาะดังนั้นเนี่ย วันนี้ครับมาถึงจุดจุดหนึ่งที่ เราเริ่มมีรายได้แล้ว แล้วเราก็ดีใจมากครับที่เงินเข้าบัญชีเราเรียบร้อยแล้ว ดีใจมากครับ หลังจากเราพยายามปั้นช่องมาค่อนข้างนานอยู่เนาะ โดยสรุปก็คือการทำคอนเทนต์เนี่ย เท่าที่ผมทำแล้วความรู้สึกส่วนตัวนะ ก็คือ การทำคอนเทนต์มันมีอยู่สองแบบ ทำในสิ่งที่เราชอบกับทำในสิ่งที่คนดูชอบเนาะถ้าอยากได้เงินเราก็ต้องเน้นทำในสิ่งที่คนดูชอบเนาะอย่างของผมที่ทำเนี่ยก็คือหลักๆที่คนดูน่าจะชอบก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองอะเนาะดังนั้นเราก็พยายามทำคอนเทนต์ลักษณะนี้แต่คอนเทนต์ที่เราชอบเราก็ยังทำอยู่นะครับ วันนี้เราจะมาเล่าว่าหลังจากเราเปิดช่องจนกระทั่งถึงเกณฑ์เรามีรายได้เท่าไหร่ครับเพื่อนๆสามารถติดตามเราได้ไปเรื่อยๆนะครับในคลิปนี้ อ่ะเรามาเริ่มต้นเลยว่าก่อนที่ทุกคนจะถึงเกณฑ์การเปิดรับรายได้ของ YouTube นะทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าคุณจะต้องมี หนึ่งพัน ผู้ติดตามกับครบ สี่พัน ชั่วโมงนะครับนับยังไง สี่พัน ชั่วโมงนี่คือมียอดชมนะนับ สิบสอง เดือนย้อนหลัง ผมว่านะเริ่มต้นทำมันก็ยากทั้งคู่นะสำหรับคนที่ไม่ใช่เป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์ที่มีคนรู้จักนะครับแต่เราก็ต้องใช้แบบคอนเทนต์เราเนี่ยเป็นตัวดึงในการตอบโจทย์ว่าทำยังไงให้มันถึงเนาะเมื่อมันถึงแล้วเนี่ย เดี๋ยวกระแสมันก็จะมาเรื่อยๆครับมันก็จะมีคนดูเราไปเรื่อยๆนะครับและเราต้องห้ามหยุดทำนะไม่ว่าใครจะพูดยังไงก็ตามเราต้องยืนยันและทำกันมันต่อไปนะครับอันนี้คือเรื่องที่สำคัญมากเมื่อเราถึงเกณฑ์เนาะ หนึ่งพัน ผู้ติดตามกับ สี่พัน ชั่วโมงในการดูเรานะครับ สิบสอง เดือนย้อนหลังแล้วเนี่ยสิ่งเราต้องเข้าไปทำอ่ะเดี๋ยวผมแชร์หน้าจอให้ทุกคนดูนะจะมีอยู่ สองถึงสาม เรื่องนะครับก็คือเรื่องที่หนึ่งก็คือว่าให้เราอ่านข้อกำหนดนะครับทั้งหมดอ่ะตามที่เราโชว์ในข้อหนึ่งข้อที่สองเนี่ยเราก็ให้กด ยืนยัน Google AdSense นะอันนี้เป็นเป็นการเปิดรับบัญชีรายได้เรานะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้รับคล้ายๆตัวกระดาษเดี๋ยวเราโชว์ให้ทุกคนดูนะ อันนี้แหละมันจะเป็น Google AdSense ที่คนทำ YouTube อยากได้แผ่นนี้มากเพราะอันนี้แหละคือพินที่ไปกรอกเพื่อจะทำเรื่องของการรับเงินในสเต็ปต่อไปนะครับพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บสิ่งที่เมื่อเรามีรายได้นะสิ่งที่ต้องตามมาก็คือภาษีที่เราต้องเสียนะครับมันก็ต้องมีการทำเรื่องเกี่ยวกับแท็กเดี๋ยวโชว์หน้าให้ดูว่าเป็นแบบนี้นะครับ ไอ้เรื่อง tax เนี่ยเราก็งงกันเพราะเราไม่เคยทำนะว่าจะเสียภาษีกี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงเนี่ย เพื่อนๆก็อาจจะไปเปิด YouTube ของเพื่อนๆคนอื่นที่ทำไว้เนาะเราก็ทำแล้วไปดูนะครับจนกระทั่งเราทำเรื่อง tax เสร็จ พอทำ tax เสร็จเสร็จปุ๊บก็เกิดเหตุการณ์ว่าอ้าวบัญชีถูกโฮอีกอ้าวทำไงทำไม่เป็นเราก็เลยลองเปิดไปที่ตรงรายได้นะครับมันจะมีให้เราอ่ะเข้าไปกรอกว่าบัญชีที่เราจะเลือกรับเงินคือบัญชีอะไรแบงก์อะไรเราก็กรอกให้ข้อมูลไป จนกระทั่งครับ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะเราเซอร์ไพรส์มากเมื่อ เมื่อสองสามวันที่ผ่านมาเองอ่ะอยู่ดีก็มีเงินเข้าบัญชีเราเอ้ยเงินนี้เป็นเงินอะไรเนี่ยแหละคือเงินที่เราทำ YouTube เนาะเพราะว่าอ๋อเราไปเห็นว่ามันเขียนว่าทุกวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบหกเนี่ยเงินมันจะจ่ายเข้าบัญชีถ้าคุณมีเกณฑ์เงิน รับไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อย ยู เอส ปัจจุบัน ยู เอส อยู่ที่ประมาณสามสิบห้าเนาะแต่เวลาเข้าเนี่ยมันก็อาจจะหักภาษีไปนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับเราก็ได้รับเงินเข้ามาเนี่ยก้อนแรกเนี่ยต้องหนึ่งร้อย ยู เอส ดังนั้นถ้าคุณทำทุกเดือนแล้วมีรายได้มากกว่าหนึ่งร้อย ยู เอส เนี่ยเงินจะเข้าบัญชีไปเลยเนาะ และเงินที่เราได้เป็นเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเราจะแชร์ทุกคนดูนะครับแทนแทน และนี่คือบัญชีที่เงินเข้าของเรานะครับ มันก็ไม่มากมันก็ไม่น้อยเนาะแต่มันก็เป็นแรงบันดาลใจที่ให้เราเลือกที่ทำมันต่อไปนะถ้าเพื่อนดูมาถึงจุดนี้นะครับเราอยากจะบอกทุกเพื่อนว่า ถ้าใครยังอยากทำ YouTube อยู่แล้วมีความตั้งใจนะผมว่าให้ทุกคนทำต่อไปนะครับพยายามหาคอนเทนต์ที่ตอบโจทย์กลุ่มสาธารณชนมากที่สุดอ่ะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณก็จะไปถึงเป้าหมายเองเนาะยังไงครับ เป็นกำลังใจทุกคนให้ไปถึงเป้าหมายนะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับให้ Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปครับ บ๊ายบาย